ไหม้เกลี้ยง ข่าวจากเดอซัน สำนักข่าวหัวใหญ่ในประเทศอังกฤษ รายงานเมื่อช่วงกลางเดือนธันวาคมที่ผ่านมา เกิดเหตุที่สันนิษฐานว่าอาจเป็นการลอบวางเพลิงโกดังเก็บรถคลาสสิกหรูหราหายาก และรถซุปเปอร์คาร์กับไฮเปอร์คาร์ ราคาแพงลิบนับสิบๆ คัน เหตุการณ์ดังกล่าว นักผจญเพลิงไม่สามารถช่วยชีวิตยานพาหนะสุดหรู 80 คัน แหล่งข่าวแจ้งว่า แม้ว่าเจ้าของรถจะทำประกันไว้กับบริษัทประกันภัย และมีสัญญาครอบคลุมถึงการเกิดเพลิงไหม้ แต่ไม่ว่าจะได้รับการชดใช้ค่าเสียหายจำนวนมากเท่าไหร่ รถคลาสสิกหายาก และไฮเปอร์คาร์ที่ไหม้ไปกับกองเพลิงก็ไม่อาจกู้ซากกลับคืนให้เหมือนเดิมได้อีกต่อไป การสอบสวนสาเหตุของเพลิงไหม้โกดังรถหรูในประเทศอังกฤษ โดยนักดับเพลิง และเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังดำเนินการเพื่อหาสาเหตุของเพลิงไหม้ซึ่งเชื่อว่าอาจเกิดขึ้นจากการลักลอบวางเพลิง ขอขอบคุณ ข้อมูล จากไทยรัฐ